PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องที่เอ่อสำคัญมากเรื่องหนึ่งนะคะสำหรับวงการยาชีววัตถุก็คือเรื่องของการบำบัดด้วยเอนไซม์ทดแทนหรือ ERTs ที่ช่วยผู้ป่วยโรคหายากทางพันธุกรรมหลาย ๆ ท่านเลย เราจะมาดูกันค่ะว่ากว่าจะได้ยา อี อาร์ ที มาสักตัวเนี่ย เบื้องหลังมันมีอะไรบ้างตั้งแต่เอ่อหาแหล่งที่มา ไปจนถึงการผลิตการทำให้บริสุทธิ์จนพร้อมใช้เลยค่ะ
ครับผม คือกระบวนการมันเอ่อซับซ้อนแล้วก็ยาวนานจริง ๆ นะครับ ถ้าเริ่มตั้งแต่หาแหล่งที่มาของเอนไซม์เลย สมัยก่อนนู้นเลยนะครับ เราก็อาจจะต้องพึ่งพาจากสัตว์ หรือว่าเอ่อรกของมนุษย์
อ๋อ มาจากสัตว์เหรอคะ
ใช่ครับ ข้อดีคืออาจจะต้นทุนไม่สูงมาก แต่ข้อเสียก็ตามมาเยอะเลย ทั้งเรื่องความบริสุทธิ์ที่ต่ำเอ่อการปนเปื้อนพวกไวรัสหรือพรีออน หรือแม้แต่การกระตุ้นภูมิคุ้มกันในคนไข้เองครับ
อืม ปัญหาเรื่องความปลอดภัยความบริสุทธิ์นี่เองสินะคะ ที่เป็นเหมือนแรงผลักดันให้ต้องหาเทคโนโลยีใหม่ ๆ เข้ามาช่วย
ถูกต้องเลยครับ เพราะเราต้องการเอนไซม์ที่เอ่อบริสุทธิ์มาก ๆ โครงสร้างใกล้เคียงกับของมนุษย์ที่สุด เพื่อลดปัญหาภูมิคุ้มกัน แล้วก็ให้ประสิทธิภาพการรักษาสูงสุด นั่นก็นำมาสู่ยุคของเทคโนโลยี Recombinant หรือที่เราเรียกกันว่าพันธุวิศวกรรมนี่แหละครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยถือเป็นหัวใจหลักเลย แม้ว่ามันจะเอ่อซับซ้อนขึ้น แล้วก็ต้นทุนสูงขึ้นมากก็ตาม
ค่ะ แสดงว่าตอนนี้เทคโนโลยี Recombinant คือคำตอบหลักเลยใช่นะคะ
ใช่ครับ เป็นวิธีหลักเลยครับ
แล้วเอ่อเทคโนโลยี Recombinant ที่ว่าเนี่ยค่ะ หลักการมันคือยังไงล่ะคะทำไมมันถึงแก้ปัญหาเดิมๆได้คะ
ครับ อธิบายง่าย ๆ นะครับ คือเราเหมือนกับไปตัดต่อ หรือคัดลอกเอาเฉพาะยีน หรือรหัสพันธุกรรมที่ทำหน้าที่สร้างเอนไซม์ตัวที่เราต้องการ จากนั้นก็เอาเจ้ายีนเนี่ยไปใส่ในสิ่งที่เรียกว่าพาหะ หรือเวกเตอร์ แล้วก็เอาพาหะเนี่ยเอ่อนำเข้าไปในเซลล์เจ้าบ้าน หรือ host cell พอเข้าไปแล้วเซลล์เจ้าบ้านก็จะทำหน้าที่เหมือนเป็นเอ่อโรงงานขนาดจิ๋วผลิตเอนไซม์ตามรหัสที่เราใส่เข้าไปให้เราครับผม
อ๋อ เหมือนเราสั่งให้เซลล์ผลิตเอนไซม์ให้เราโดยตรงเลย
ประมาณนั้นเลยครับ ทีนี้ความท้าทายต่อมาก็คือ ต้องเลือกว่าจะใช้โรงงานหรือ host cell แบบไหนดีที่สุด
แล้วโรงงานเซลล์ที่ว่านี่คือเอ่อมีเซลล์แบบไหนที่นิยมใช้กันบ้างคะ
มีหลายตัวเลือกนะครับ อย่างแบคทีเรียเนี่ยก็โตเร็วผลิตง่าย แต่ข้อเสียคือมันปรับแต่งโปรตีนหลังผลิต ให้เหมือนมนุษย์เป๊ะๆไม่ได้ โดยเฉพาะเรื่องการเติมน้ำตาล หรือ glycosylation ยีสต์ก็ทำได้ดีขึ้นมาหน่อย แต่การเติมน้ำตาลก็ยังต่างจากของมนุษย์อยู่ดี แต่ถ้าเป็น ERTs เนี่ยที่ต้องการความเหมือนมนุษย์มากๆเอ่อตัวเลือกที่ดีที่สุดมักจะเป็นเซลล์สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมครับ ที่นิยมสุดๆ ก็คือเซลล์ ซี เอช โอ หรือ Chinese Hamster Ovary Cells
ซี เอช โอ Cell เหรอคะ ทำไมถึงเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดคะ
เพราะว่าเซลล์ ซี เอช โอ เนี่ยมีความสามารถพิเศษในการปรับแต่งโปรตีนหลังการผลิตหรือ post translational modification ที่ใกล้เคียงกับเซลล์มนุษย์มาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเติมหมู่ฟอสเฟตบนน้ำตาลแมนโนสหรือแมนโนสหกฟอสเฟตที่เราเรียกย่อๆว่า เอ็ม ซิก พี ซึ่งอันเนี้ยสำคัญมากสำหรับ ERTs ครับ
อ๋อ ไอ้เจ้า เอ็ม ซิก พี นี่เองที่เคยได้ยินว่าเหมือนเป็นรหัสไปรษณีย์ใช่ไหมคะ ที่จะบอกให้เซลล์เป้าหมายรู้ว่าต้องรับเอนไซม์ตัวนี้เข้าไปที่ไหน
ใช่เลยครับ มันเป็นเหมือนสัญญาณให้เซลล์เนี่ยจับเอนไซม์เข้าไปทำงานในออร์แกเนลเล็ก ๆ ที่ชื่อว่าไลโซโซมได้อย่างถูกต้อง แต่การใช้เซลล์ ซี เอช โอ ก็เอ่อแลกมากับความซับซ้อนในการเพาะเลี้ยงนะครับ มันโตช้ากว่า ต้องการการดูแลควบคุมสภาวะที่เป๊ะมากๆ แล้วก็ต้นทุนสูงกว่าด้วย
ค่ะ พอเราได้โรงงานเซลล์ที่เหมาะสมอย่าง ซี เอช โอ เซลล์แล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือการผลิตจริงจังเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ทีนี้ก็จะเข้าสู่กระบวนการที่เรียกว่า upstream หรือ ยู เอส พี ครับ เริ่มจากการสร้างธนาคารเซลล์ต้นเชื้อ cell bank ก่อน แล้วก็นำเซลล์มาเพาะเลี้ยงในถังปฏิกิริยาชีวภาพ หรือ bioreactor ขนาดใหญ่มากๆ ในถังนี้เราต้องควบคุมสภาวะทุกอย่างเป๊ะๆเลยครับ ทั้งอุณหภูมิ pH อาหารเลี้ยงเซลล์ ออกซิเจน เพื่อให้เซลล์ ซี เอช โอ เนี่ยมันเติบโตแล้วก็ผลิตเอนไซม์ออกมาให้ได้ปริมาณมากที่สุดเท่าที่จะทำได้
ฟังดูเป็นการเลี้ยงที่ต้องเอ่อประคบประหงมมากเลยนะคะ
ใช่ครับ ละเอียดอ่อนมาก พอเซลล์ผลิตเอนไซม์ออกมาในอาหารเลี้ยงเซลล์ หรือในตัวเซลล์แล้วแต่กรณี ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปคือ downstream หรือ ดี เอส พี ครับ
Downstream นี่คือการเก็บเกี่ยวแล้วก็ทำให้บริสุทธิ์ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ขั้นแรกคือเก็บเกี่ยว แยกเอาเอนไซม์ออกมาจากเซลล์ หรือจากอาหารเลี้ยงเซลล์ก่อน จากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการทำให้บริสุทธิ์ ซึ่งอันนี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญอีกอย่างหนึ่ง
การทำให้บริสุทธิ์นี่เอ่มมันยากไหมคะ กับการที่เราต้องแยกเฉพาะเอนไซม์ที่เราต้องการออกมาจากส่วนผสมอื่น ๆ ที่ซับซ้อนมาก ๆ
ท้าทายมากครับ ต้องใช้เทคนิคหลายอย่างผสมผสานกัน แต่เทคนิคหลักที่ขาดไม่ได้เลยคือโครมาโทกราฟีครับ ลองนึกภาพเหมือนเรามีเครื่องคัดแยกโมเลกุลหลาย ๆ ด่าน ด่านแรกอาจจะแยกตามประจุไฟฟ้า ด่านต่อมาแยกตามขนาดโมเลกุล แต่ที่สำคัญมาก ๆสำหรับการผลิตยาชีววัตถุคือ Affinity Chromatography ครับ อันนี้มันเหมือนเรามีแม่กุญแจที่ออกแบบมาจำเพาะมาก ๆ มันจะจับได้แต่ลูกกุญแจ คือเอนไซม์เป้าหมายของเราเท่านั้น โมเลกุลอื่นที่ไม่ใช่ก็จะถูกชะล้างออกไป
โห เหมือนคัดกรองแบบละเอียดสุดๆเลยนะคะ
ใช่ครับ ต้องผ่านหลายขั้นตอนของโครมาโทกราฟี แล้วก็ยังมีเทคนิคอื่นเสริม เช่น ultrafiltration หรือ diafiltration เพื่อให้เอนไซม์เข้มข้นขึ้น หรือเปลี่ยนชนิดของสารละลายบัฟเฟอร์ให้เหมาะสม แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ อีกอย่างคือ ขั้นตอนการกำจัดไวรัส เพื่อให้มั่นใจว่าผลิตภัณฑ์สุดท้ายปลอดภัยจริง
ฟังดูซับซ้อนแล้วก็ต้องแม่นยำมากๆเลยนะคะ ก่อนจะได้เอนไซม์บริสุทธิ์มา แล้วพอได้มาแล้วนี่ถือว่าจบกระบวนการหรือยังคะ
ๆ อย่างครับผม เอนไซม์นี่จริง ๆ แล้วเป็นโปรตีนที่ค่อนข้างจะเอ่อบอบบาง ไม่ค่อยคงตัวเท่าไหร่ครับ เราต้องพัฒนาสูตรตำรับยา เพื่อให้มันเก็บรักษาได้นานๆ โดยที่ยังคงประสิทธิภาพอยู่ อาจจะต้องเติมสารช่วยเพิ่มความคงตัว อย่างเช่น น้ำตาลบางชนิด หรือกรดอะมิโน แล้วก็ควบคุมอุณหภูมิในการเก็บรักษาอย่างดี เทคนิคที่นิยมมากๆ ก็คือการทำแห้งแบบเยือกแข็ง หรือ lyophilization ครับทำให้ยาอยู่ในรูปผงแห้ง เก็บได้นานขึ้นเยอะเลย
อ๋อ ที่เราเห็นยาฉีดหลาย ๆ ตัวเป็นผงต้องมาผสมน้ำยาก่อนฉีดก็คือใช้วิธีนี้
ใช่ครับ โดยเฉพาะยาโปรตีน ยาชีววัตถุส่วนใหญ่จะมาในรูปผงแห้งแบบนี้เลย
นอกจากเรื่องความคงตัวแล้ว อีกประเด็นที่สำคัญมากก็คือ การนำส่งยาให้เข้าสู่เซลล์เป้าหมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโรคที่เกี่ยวข้องกับไลโซโซมใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ กลไก เอ็ม ซิกซ์ พี ที่เราพูดถึงกันตอนเลือกเซลล์ ซี เอช โอ นั่นแหละครับ คือกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้เอนไซม์ที่เราฉีดเข้าไป ถูกเซลล์ต่างๆ จับโดย เอ็ม ซิกซ์ พี receptor แล้วก็นำเข้าไปในไลโซโซมได้
แต่ก็ยังมีอุปสรรคอยู่ใช่ไหมคะ อย่างการเข้าอวัยวะที่มันเข้าถึงยากๆ
ใช่ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสมอง ซึ่งมี blood brain barrier หรือ บี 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 กั้นอยู่ อันนี้เป็นความท้าทายใหญ่เลยครับ ในการพัฒนารูปแบบยา อี อาร์ ที ให้สามารถข้ามกำแพงนี้ไปรักษาอาการทางสมองได้ ซึ่งนักวิจัยก็กำลังพยายามหาวิธีกันอยู่ตลอดครับ
ค่ะ แล้วยา อี อาร์ ที ที่ใช้กันจริงๆในปัจจุบันส่วนใหญ่อยู่ในรูปแบบไหนคะ
ที่พบบ่อยที่สุดเลยนะครับ ก็คือเป็นยาฉีดเข้าหลอดเลือดดำหรือ ไอ วี infusion ครับ ส่วนใหญ่ก็จะมาเป็นผงแห้งเยือกแข็งอย่างที่บอก ต้องเอามาละลายกับตัวทำละลาย แล้วก็ค่อยๆหยดเข้าเส้นเลือดช้าๆที่โรงพยาบาล ซึ่งผู้ป่วยก็มักจะต้องมารับยาเป็นประจำทุกๆ หนึ่งหรือ สอง สัปดาห์ครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีการพัฒนารูปแบบที่สะดวกขึ้น เช่น ยาฉีดเข้าใต้ผิวหนัง subcutaneous เพื่อให้ผู้ป่วยอาจจะฉีดเองที่บ้านได้ในอนาคต
มีตัวอย่างยาที่เราคุ้นเคยไหมคะ
ก็อย่างเช่น Cerezyme ที่ใช้รักษาโรคโกเชอร์ หรือ Fabrazyme สำหรับโรค Fabry พวกนี้ก็เป็นตัวอย่างของ อี อาร์ ที ที่เป็นผงแห้ง และต้องให้ยาทาง ไอ วี infusion ครับ
โห สรุปแล้วเนี่ยกว่าจะได้ยา อี อาร์ ที มาให้ผู้ป่วยได้ใช้สักขวดหนึ่ง ต้องผ่านกระบวนการทางวิศวกรรมชีวภาพที่เอ่อซับซ้อนมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่การเลือกออกแบบโรงงานเซลล์ การเพาะเลี้ยงในถังปฏิกรณ์ขนาดใหญ่ การสกัดคัดแยกทำให้บริสุทธิ์ด้วยเทคนิคขั้นสูงหลายขั้นตอน และยังต้องพัฒนาสูตรตำรับให้นิ่ง การนำส่งให้ตรงเป้าอีก
ถูกต้องเลยครับ ทุกขั้นตอนต้องมีการควบคุมคุณภาพที่เข้มงวดสุดๆ ตามมาตรฐานการผลิตยาที่ดีหรือ จี เอ็ม พี แล้วก็ต้องมีการทดสอบต่างๆ มากมาย เพื่อให้มั่นใจทั้งประสิทธิภาพและความปลอดภัย ความท้าทายมาเลยไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิควิทยาศาสตร์อย่างเดียวนะครับ แต่มันยังรวมไปถึงเรื่องของการทำให้กระบวนการผลิตทั้งหมดเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากพอ ต้นทุนไม่สูงจนเกินไป เพื่อให้ราคายามันสมเหตุสมผล และผู้ป่วยเข้าถึงได้ด้วย
นั่นสินะคะ นอกจากความซับซ้อน ความท้าทายทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแล้ว การทำให้ยาจำเป็นเหล่านี้ สามารถเข้าถึงผู้ป่วยที่ต้องการอย่างยั่งยืน แล้วก็เท่าเทียมกัน ก็เป็นอีกโจทย์ใหญ่ที่สำคัญมากๆ ไม่แพ้กันเลยจริง ๆ ค่ะ วันนี้เราก็ได้เห็นภาพรวมของกระบวนการพัฒนายา อาร์ จี ที เอส กันไปแล้วนะคะ น่าทึ่งมากๆค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว พบกันใหม่กับการเจาะลึกครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ